วันนี้ผมมาสุ่มชวนคนถ่ายรูปที่งานไฟณสัทธาอุทยานไทย เจอน้องใส่ชุดไทยพอดีมากับพ่อแล้วก็เป็นคน ratchaburi ด้วยเลยเข้าไปชวนถ่ายรูป มีนักท่องเที่ยวชาวออสเตรียมาถ่ายรูปด้วย ทั้งคู่ชอบมาไทยมาปีละ2ครั้ง เช่าขับรถเองทั่วไทย ถ่ายเสร็จก็เป็นรูปให้เป็นที่ระลึกตามสไตล์ช่อง เดี๋ยวเปิดรูปที่ถ่ายมาแต่ละโซนแล้วก็เล่าไปด้วย แนะนำให้ใส่ชุดไทยนะจะเข้าซีนมาก ที่นี่มีให้พร้อมทั้งชุดแต่งหน้าทำผม prop ถ่ายรูป ทีมจัดเขาเก็บรายละเอียดดีมากๆ จัดสวยดูปลอดภัยถ่ายตรงไหนรูปก็ดี เป็นงานที่หลายเม้นบอกว่าสวยไม่แพ้ต่างประเทศเลย ปีนี้เขาอัปเดตเพิ่มโซนใหม่แล้วก็redesign โซนเดิม คือไปแล้วไปอีกก็ดูไม่ซ้ำ ล่าสุดมีถึง 24 โซนเลยนะ ใหญ่มากแบบไปครั้งเดียวอาจจะเดินไม่หมด เป็นงานไฟที่เหมาะกับช่วงนี้มากๆ ให้เราไปถ่ายรูปเติมไฟเติมสีสันในช่วงเริ่มปีใหม่ งานนี้ชื่อว่า Nasatta Light Festival Winter Illumination 2025 งานจัดเพียงปีละครั้งถึง 27 เมษายน 68 นี้ เปิดไฟตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มที่ณสัทธาอุทยานไทยจังหวัด ratchaburi ชอบมุมไหนเซฟคลิปไว้ดูแล้วไปถ่ายรูปกัน